สรุปสงครามโลกครั้งที่ 1 ใน 1 นาทีครับผมเอาเรามาดูกันเลย จากภาพนะครับผมก็จะเป็นสนามเพลาะนะครับของสงครามโลกครั้งที่ 1 จาก ChatGPT นะครับก็แน่นอนครับว่าข้อมูลเบื้องต้นเหล่านี้ก็มีความถูกต้องแน่นอนครับ เป็นความขัดแย้งครั้งใหญ่ระหว่างฝ่ายพันธมิตรอย่างนะครับผมมีทั้งอังกฤษนะครับฝรั่งเศสและรัสเซีย กับฝ่ายมหาอำนาจกลางนะครับคือเยอรมนีออสเตรียฮังการีและจักรวรรดิออตโตมันสาเหตุสำคัญนะครับมาจากการลอบสังหารอาร์ชดยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์แห่งออสเตรีย ความขัดแย้งเนี่ยฮะขยายตัวนะครับผมจากระบบพันธมิตร และการแข่งขันทางอาณานิคม สงครามนะฮะเน้นการรบในสนามเพลาะ และการใช้อาวุธทันสมัย เช่นปืนกลและแก๊สพิษ สงครามเนี่ยครับแน่นอนว่ามันก็ต้องจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของฝ่ายมหาอำนาจกลาง และสนธิสัญญาแวร์ซายที่ส่งผลกระทบต่อประเทศเยอรมันที่ต้องทำการนะครับผมรับผิดชอบนะแน่นอนครับว่าเยอรมนีหรือว่าเยอรมันเนี่ยได้ทำการนะครับชดใช้เป็นที่เรียบร้อยในสงครามโลกครั้งที่ 1 อย่างมหาศาล และมันก็กลายเป็นผลพวงสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ สรุปสงครามโลกใน 1 นาทีแน่นอนครับว่าหลายคนเนี่ยฮะคงจะไม่ต้องการให้มันเกิดสงครามโลกอย่างต่อเนื่องแบบนี้หรอก ยิ่งในปัจจุบันนะครับรัสเซียยูเครนเนี่ยยังมีปัญหากันต่ออยู่ และ อิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ยนะครับก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะเนาะเมื่อไหร่จะยุติสักทีเพื่อให้ประชากรทั่วทุกมุมโลกนั้นอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข พูดคุยด้วยความสมเหตุสมผล ถ้าจะก่อสงครามขอให้เปลี่ยนจากเป็นสงครามที่ต้องเกิดความเสียหายเนี่ยให้กลายเป็นหมากรุกระหว่างผู้นำที่ต้องแข่งกันบนกระดานดีกว่า